สวัสดีค่ะ พี่ติ๊กแสนสำราญนะคะ เรามาเจอกันครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ หลังจากที่ออกครั้งแรกไปเกี่ยวกับข้าวหน้าไก่ไข่ดาวนะคะ หรือว่ากับบะหมี่หน้าไก่ไข่ดาวไปเนี่ยนะคะ ก็มีพี่ๆน้องๆค่ะนะคะ ส่วนใหญ่ต้องบอกว่าสนิทกันรู้จักกัน มี น้องๆท่านหนึ่งนะคะ บอกว่าทำข้าวแล้วเนี่ยอยากจะให้พี่ติ๊กเนี่ยลองทำก๋วยเตี๋ยวโชว์นิดนึง เราก็คุยกันค่ะ พี่ก็แนะนำว่าน้องเอาอย่างนี้สิ เราทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดดีไหม ที่พี่แนะนำก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยนะคะ เพราะว่ามันยังมีน้อยรายที่ทำ ทำให้คู่แข่งของเราค่ะ ถ้าเราทำขายเนี่ยมันมีน้อยเราก็ไม่ต้องสู้เยอะ น้องก็เกิดอาการวิตกจริตขึ้นมาบอกพี่หนูว่า ต้มเป็ดพะโล้ไม่เป็นเลยอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็เลยบอกไม่ต้องตกใจ พี่เองก็ต้มไม่เป็นเหมือนกันค่ะนะคะ เพราะเป็ดพะโล้เนี่ยต้มยาก เคล็ดลับง่ายๆค่ะ ที่ตลอดประสบการณ์เนี่ยนะคะ หลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย พี่ก็ขึ้นค้นพบว่าอาหารบางอย่างนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำเองทุกอย่างเสมอไปก็ได้นะคะ ก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยเนี่ยนะคะ อยู่ที่ไหนคะ บางทีส่วนประกอบอย่างเช่นเนื้อหมูลูกชิ้นเนื้อไก่เนื้อเป็ดอะไรเนี่ยนะคะ มันยังรองลงมากว่าน้ำซุปนะคะ ในการทำก๋วยเตี๋ยวให้อร่อย พี่คิดว่าน้ำซุปเนี่ยค่ะเป็นหัวใจสำคัญมากนะคะ วันนี้ค่ะที่พี่จะมาสอนทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ พี่ก็จะสอนตั้งแต่หนึ่งต้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเป็ดยังไงให้อร่อยนะคะ เครื่องปรุงทำเองค่ะ ก็จะบอกเคล็ดลับคร่าวๆนะคะ แต่หัวใจสำคัญค่ะว่าอ้าวแล้วพี่จะไปซื้อเป็ดพะโล้ที่ไหนล่ะที่อร่อย พี่มีเจ้าหนึ่งค่ะที่จะแนะนำเป็นเป็ดที่ต้มขายมากว่า สี่ห้าสิบ ปีแล้วค่ะ เป็ดพะโล้เจ้านี้นะคะ ชื่อว่าเจ๊อ้าย เจ๊อ้ายนะคะ อยู่ที่ตลาดคลองเตยนะคะ ต้องขออภัยนะคะ สวนิดนึง พี่จำไม่ได้ เบอร์เจ๊อ้ายนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ สี่ เก้า ค่ะ อย่างที่ตะกี้เราคุยกันนะคะว่าเราจะมาเริ่มทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดกันแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ ส่วนผสมที่สำคัญในก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็คือเป็ดนะคะ เนี่ยค่ะ เป็ดที่พี่ซื้อมาจากเจ๊อ้ายนะคะ ตัวหนึ่งเนี่ยราคา สามร้อยสามสิบ บาทนะคะ พี่เอามาเราะเองนะคะ เราะกระดูกออกแล้วก็เอามาหั่นอย่างเงี้ยนะคะ ชิ้นก็เราหั่นสักบางขนาดนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะนะคะ ไม่ไม่หนาจนเกินไป แต่ก็ไม่บางจนเกินไปนะคะ เป็ดตัวหนึ่งเนี่ยนะคะที่ซื้อมาทำเนี่ยเราจะสามารถที่จะทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดได้ประมาณ ยี่สิบห้า ชาม ทีนี้เรื่องของเป็ดเจ๊อ้ายเนี่ยค่ะที่พี่แนะนำไปว่าเป็นที่อยู่ที่คลองเตยนะคะ น้องๆพี่ๆที่จะทำทานเองหรือทำขายเนี่ยถ้าอยู่ไกลจากคลองเตยมากนะคะก็เลือกซื้อเจ้าเป็ดที่อยู่ใกล้บ้านเอาเลือกเจ้าที่ถูกใจเลยค่ะแต่กระซิบนิดนึงค่ะที่ใช้เจ๊อ้ายเนี่ยนะคะนอกจากเขาต้มเป็ดอร่อยแล้วเนี่ยตัวน้ำซุปพะโล้ของเขาเนี่ยนะคะอร่อยเด็ดมากค่ะพี่ขอสรุปต้นทุนในการทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดคร่าวๆดังนี้นะคะเนื้อเป็ด สิบสามบาทยี่สิบตังค์นะคะเส้นต่างๆเนี่ยค่ะประมาณสามบาทนะคะเครื่องเทศในห่อผ้าใส่ในหม้อน้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยค่ะสามบาทนะคะแล้วก็เครื่องปรุงอื่นๆเช่นถั่วงอกผักชีโรยหน้านะคะน้ำตาลทรายพริกป่นพริกอะไรเนี่ยค่ะประมาณห้าบาทค่ะแล้วก็ถุงที่เราจะใส่ห่อให้ลูกค้าห้าสิบตังค์ค่ะรับรองว่าทั้งหมดนี้รวมกันไม่เกินยี่สิบห้าบาทแน่นอนค่ะ ฟังดูแล้วตอนนี้น้องๆเริ่มรู้สึกสนใจแล้วใช่ไหมคะว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะถ้าทำออกมาอร่อยเนี่ยโดยมีต้นทุนอยู่ประมาณยี่สิบกว่าบาทไม่เกินยี่สิบห้าบาทนี่น่าสนใจมากเลยตอนนี้เราก็มาต้มซุปกันเลยนะคะเราก็เอาน้ำพะโล้เนี่ยนะคะใส่ลงไปหลังจากที่เราใส่น้ำพะโล้ลงไปในหม้อตั้งไฟแล้วเนี่ยนะคะส่วนหนึ่งที่จะทำให้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวของเราอร่อยก็คือห่อเครื่องเทศนี้นะคะห่อเครื่องเทศนี้ที่พี่ใช้เนี่ยค่ะรากผักชีนะคะห้าสิบกรัมค่ะกระเทียมนะคะสักประมาณสามกีบก็พอนะคะอบเชยนะคะสักสักท่อนหนึ่ง แล้วก็โป๊ยกักค่ะนะคะประมาณ หกเจ็ด ดอกนะคะแล้วก็มีพริกไทยค่ะเป็นพริกไทยดำเม็ดใส่ลงไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็ใส่ผ้าขาวบางนะคะมัดค่ะ มัดให้แน่นๆนะคะน้องๆเครื่องเทศเราจะได้ไม่กระเด็นออกมาใส่หม้อ ใส่ลงไปในหม้อพะโล้ของเราเลยค่ะตะกี้น้ำซุปพะโล้น่าจะอยู่ประมาณ แปดเก้าร้อย มิลลิลิตรนะคะหรือไม่ถึงลิตรหนึ่งอะค่ะ แต่เราต้องการน้ำก๋วยเตี๋ยวที่มากกว่านั้นตอนนี้พี่จะใส่ลงไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะเป็ดหนึ่งตัวเนี่ยนะคะหลังจากที่เลาะเนื้อออกมาได้เราก็จะเห็นโครงนะคะคอปีกทุกส่วนของเป็ดนะคะที่เราเลาะมาที่มันไม่ใช่เนื้อนะคะเราก็นำมาใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะมันจะช่วยทำให้น้ำซุปเนี่ยค่ะน้ำซุปอันนี้ค่ะมันอร่อยมากยิ่งขึ้นมันเป็นอูมามิของก๋วยเตี๋ยวนะคะโดยที่ก๋วยเตี๋ยวของเราไม่ต้องใส่ผงชูรสเลยค่ะนะคะ แม้อยากให้น้องๆมาอยู่ใกล้ๆหม้อจังตอนนี้ค่ะ ทุกคนจะเริ่มได้กลิ่นแล้วนะคะเพราะว่าน้ำซุปของ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยค่ะมันเริ่มที่จะเดือดนะคะมันก็ส่งกลิ่นหอมเลยค่ะถ้าอย่างที่ตะกี้บอกน้องๆไปนะคะว่าพี่เติมไปครั้งแรกเนี่ยด้วยน้ำเปล่า หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะซึ่งพี่ดูแล้วเนี่ยโอเคมันอาจจะยังไม่พอพี่จะขอเติมอีกค่ะเติมลงไปอีก หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะตกลงเติมน้ำไปสามลิตรค่ะก็คิดว่าได้ปริมาณน้ำซุปอย่างที่เราต้องการนะคะอย่างที่ตะกี้พี่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นใช่ไหมคะบอกว่าเครื่องปรุงต่างๆอะค่ะที่สำคัญมากที่สุดเลยก็คืออย่างเช่น กระเทียมเจียวกับกากหมูนะคะกระเทียมเจียวเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าเออก็ซื้อเอาก็ได้สำเร็จรูปแต่พี่ไม่แนะนำนะคะทำไมเพราะว่ากระเทียมเจียวเนี่ยเขาก็ใช้เวลาเจียวกว่าจะเอามาวางตลาดกว่าจะมาถึงมือเราเนี่ยนะคะก็อาจจะใช้เวลาเนี่ยหลายวันนะคะการที่เราเจียวกระเทียมสดๆใหม่ ต่อวันเนี่ยในการทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันจะช่วยทำให้ก๋วยเตี๋ยวของเราเนี่ยนะคะอร่อยมากยิ่งขึ้นไปกว่าอีกพริกป่นก็เช่นกันค่ะอย่างที่พี่บอกไปแล้วว่าพริกป่นบางอันเนี่ยป่นจนเป็นแหลกละเอียดสำหรับพี่นะคะพี่แนะนำว่าให้พอป่นหยาบนิดนึงแล้วก็พริกป่นอันนี้ค่ะสูตรของมันก็คือว่าเราเวลาซื้อเนี่ยนะคะพริกแห้งเนี่ยมันก็จะมีพริกแห้งจินดาพริกแห้งยอดสนนะคะแล้วก็พริกกะเหรี่ยงค่ะพริกยอดสนเนี่ยให้ความหอมนะคะพริกจินดาเนี่ยก็ให้ความเผ็ดแล้วก็สีก็สวยงามนะคะแล้วก็พริกกะเหรี่ยงนะคะให้ความเผ็ดมากเลยค่ะนะคะปกติที่ร้านพี่เวลาที่พี่จะทำก๋วยเตี๋ยวนะคะพี่จะเอาพริกสามอย่างเนี่ยค่ะมาปนกันพี่อาจจะให้ยอดสนเนี่ยค่ะมากที่สุดเพราะพี่ต้องการกลิ่นหอมพริกแดงจินดาลงมาอันดับสองแล้วก็พริกกะเหรี่ยงอันดับสามนะคะเพราะว่าพริกกะเหรี่ยงเนี่ยมันเผ็ดมากเราไม่จำเป็นที่จะต้องให้พริกของเราเนี่ยมันเผ็ดจนแบบลูกค้าเนี่ยใส่ไม่ไหวนะคะส่วนพริกน้ำส้มค่ะอันนี้พี่ก็ตำเองนะคะพริกน้ำส้มเนี่ยนะคะพี่ก็ให้เอาพริกแดงจินดาเนี่ยนะคะมาตำกับกระเทียมนะคะถ้าได้กระเทียมไทยผสมกระเทียมไทยนิดนึงแล้วก็กระเทียมจีนนิดนึงก็ได้นะคะหลังจากนั้นก็ใส่น้ำส้มสายชูนะคะข้อสำคัญต้องใส่เกลือแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะมันก็จะทำให้ตัวพริกของน้ำส้มเราเนี่ยค่ะมีความเปรี้ยวกลมกล่อมนะคะน้ำซุปใกล้จะเดือดแล้วนะคะตอนนี้พี่ก็จะชิมแล้วก็ปรุงน้ำซุปค่ะ ตอนนี้ชิมแล้วนะคะมีรสออกเค็มแล้วเป็นแต่เป็นเค็มที่กลมกล่อมนะคะเวลาปกติถ้าพี่ต้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวอื่นๆเนี่ยนะคะพี่จะ หลีกเลี่ยงการใส่น้ำปลานะคะเพราะบางทีน้ำปลาเนี่ยมันคาวจริงๆโดยพื้นฐานเนี่ยการใส่เกลือเนี่ยค่ะจะดีที่สุดนะคะแต่อันนี้เนื่องจากว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดมันมีกลิ่นของพะโล้อยู่แล้วพะโล้เนี่ยค่ะมันจะหอมและไปได้ดีกับการใส่ ซีอิ๊วค่ะ นะคะพี่จะขออนุญาตเติมซีอิ๊วนะคะ ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ขอเติมน้ำตาลทรายค่ะ สามช้อนโต๊ะ เค็มได้แล้วนะคะ ความกลมกล่อมก็ได้ แต่จริงๆ ถ้ามีเวลาเนี่ยนะคะ ต้องต้ม อย่างน้อยอะค่ะ สักครึ่งชั่วโมงเพื่อให้ความหวานรสอูมามิจากกระดูกเป็ดเนี่ยค่ะ ลงไปในหม้อน้ำซุปเนี่ยนะคะ จะยิ่งอร่อยใหญ่ค่ะ น้องๆคะ น้องๆท่านไหนที่ดูคลิปของพี่แล้วชอบวิธีการทำอาหารหรืออะไรเนี่ยนะคะ น้องๆก็เขียนมาบอกพี่มาชิมในตอนที่พี่อัดรายการได้เลยนะคะอาค่ะน้องเปาชิมนิดนึง ว่า น้ำซุปรสนี้เนี่ยถูกใจวัยรุ่นหรือยัง
อืมลืมเป่าลืมเป่า
<laughs>
โอเคแล้วครับคือเค็มมันมาละ
หวานหวานได้แล้ว
ได้ละ
แต่มันก็ไม่ใช่หวานแหลมออกมาถูกไหมคะ
ใช่ครับ
หวานกลมกล่อมได้ที่พอดี
เพราะเดี๋ยวผมไปทานเนี้ยผมก็แค่ ใส่พริก
พริกป่นน้ำส้ม
กับน้ำส้ม อ่าเพิ่มเผ็ดเพิ่มเปรี้ยวก็
โอเคค่ะ
แจ่ม
ค่ะ
ไปแล้วนะครับ
ค่ะ ตอนนี้พี่ก็จะมาทำก๋วยเตี๋ยวให้น้องๆดูเลยนะคะ จริงๆก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไอการลวกเส้นเนี่ยนะคะ มันก็ง่ายๆอะค่ะ พี่อันนี้พี่ลวกมาแล้ว แต่เดี๋ยวจะทำก๋วยเตี๋ยวที่เป็นเส้นเล็กแห้งเป็ดเนี่ยนะคะ ให้ดูว่าเราจะทำให้เส้นไอ้บะหมี่แห้งก๋วยเตี๋ยวแห้งเล็กแห้งเนี่ยอร่อยยังไง เป็ดเนี่ยก็สักประมาณ หกเจ็ด ชิ้นนะคะ อันนี้ก็เต็มดูน่ากินนะคะ ใส่ต้นหอมค่ะ ผักชีนะคะ แล้วก็กระเทียมเจียว นะคะ อันนี้เป็นกระเทียมเจียวที่พี่เจียวเองค่ะ รวมทั้งกากหมูด้วยนะคะ มันก็จะหอมน่ากิน จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ วันนี้ค่ะพี่อยากจะบอกเคล็ดลับวิธีทำก๋วยเตี๋ยวแห้งทุกชนิดให้อร่อยนะคะ ก็คือว่าสมมุติว่าเราเนี่ยค่ะเราลวกเส้นเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะใส่น้ำมันเจียวหรืออะไรเนี่ยนะคะ เราเอาเส้นเนี่ยค่ะไปลวกในน้ำซุปอีกทีหนึ่ง คุณจะได้ก๋วยเตี๋ยวแห้งที่อร่อยมากทำไมคะ เพราะการลวกน้ำซุปเนี่ยเท่ากับตัวน้ำซุปซึ่งมีความอร่อยเข้มข้นเนี่ยนะคะ มันจะเคลือบเส้น หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่นี่เลยค่ะกระเทียมเจียว นะคะ เพื่อไม่ให้เส้นเนี่ยค่ะมันติดกันนะคะ จากนั้นก็ใส่เนื้อเป็ดค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ แห้ง แล้วก็ว่ารสชาติอร่อย ไม่จำเป็นต้องปรุงอะไรเพิ่มแค่ใส่พริกป่นกับพริกน้ำส้มเท่านั้นก็อร่อยค่ะ วันนี้เราก็ได้รู้วิธีทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนชอบนะคะ รบกวนกดติดตามให้พี่ด้วย กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าถ้าน้องๆท่านไหนเนี่ยนะคะ อยากจะทำอาหารอะไรโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับอาหารไทยเขียนเข้ามาคุยกันนะคะ แล้วก็เสนอเมนูค่ะ พี่ยินดีที่จะไปคิดค้นสูตรนะคะ มาสอนมาแนะนำมาแบ่งปันสูตรกับน้องๆค่ะ แล้วก็ถ้าใครดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก อย่าลืมกดไปดู episode หนึ่งนะคะ ข้าวหน้าไก่ไข่ดาวค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เราก็จะเห็นโครงนะคะ คอ ปีกนะคะ ขาของไก่ค่ะ เออ โทษ เนี่ยค่ะ พวกโครงกระดูกไก่อะไรลงไปเนี่ยนะคะ มันทำให้หม้อซุปก๋วยเตี๋ยว <laughs> อุ้ยอะไรวะ